เพราะเด็กทุกคนมีคุณค่าและสมควรได้รับการยอมรับในแบบที่ตัวเองเป็น
สวัสดีครับ
บ๊ายบายกล้องหน่อยเหรอ
ขอใหม่ได้ไหมครับ
โรงเรียนเพื่อชีวิตเกิดขึ้นจากความตั้งใจที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้เด็กๆ ได้ค้นพบตัวเองผ่านความคิดสร้างสรรค์ และเราเชื่อว่าทุกคนคือผู้ที่ถูกรัก
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงแล้วพอได้มาที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเปลี่ยนไปบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
เมื่อก่อนขี้อายครับ ไม่กล้าแสดงตอนนี้ไม่ขี้อายกล้าแสดงครับ
กล้าแสดงอะไรลูก
ขึ้นบนเวทีครับ
หนูรู้สึกสบายใจกับการเรียนกับคุณครูไหมคะ
คือครูที่โรงเรียนเขาก็ชอบแบบ เร่งเด็กทำให้เด็กแบบกลัวอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วที่นี่เป็นไง
สบายใจค่ะ
กับข้าวที่นี่อร่อย แล้วก็ได้เรียนพิเศษที่นี่
ค่ายภาษาอังกฤษแล้วก็เกาหลีครับมีเล่นเกมด้วย
ดังนั้นในพื้นที่ที่อบอุ่น เต็มไปด้วยการยอมรับ ความหวัง เด็กๆทุกคนจะสามารถเติบโต และแสดงศักยภาพตัวเองได้อย่างเต็มที่
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง
อ่านหนังสือไม่ออก ทำการบ้านไม่ได้ แล้วตอนนี้อ่านออกทำการบ้านได้ครับ
ที่นี่มีอะไรให้ผมทำบ้าง
มีทั้งการบ้านแล้วก็มีทั้งร้องเพลง มีทั้งเตะฟุตบอลครับ
แล้วอะไรที่ผมชอบทำมากที่สุดที่นี่ครับ
ร้องเพลงครับ ดาเกเวชินุมุโซกาวอาบูบูกาวสเบแลซันเดตคูฮิกุโลไกโอโอโชฮู
มีความสุข
หนูมีความสุขยังไงบ้างครับ
ไล่ตามจิบตาม ตาเล่มเยอะแยะเลย
ลิ้นไก่อาจจะสั้นหรือเราอาจจะเป็นกรรมพันธุ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยในการที่เราจะฝึกในการพูด ก็สอนตั้งแต่กอไก่ขอไข่ไปเลยค่ะ
อาบน้ำถือได้เจียมน้ำถือได้ กู้ตับตื้ม
ผมก็ นำทางด้านความรู้ด้านดนตรีที่ผมเรียนมานั้น มานำน้องๆเล่นเพลง นำน้องๆตีกลองบ้างครับ
Beloved Art Workshop 2025 สานต่อความตั้งใจเดียวกับโรงเรียนเพื่อชีวิต โดยการสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ที่นี่คือโอกาสให้คุณได้ลองค้นพบความคิดสร้างสรรค์ และแสดงตัวตนในแบบที่คุณเป็น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Beloved Art Workshop 2025 และสนับสนุนพื้นที่ปลอดภัยให้กับอนาคตเด็กๆ โรงเรียนเพื่อชีวิต ลงทะเบียนเลยวันนี้ แล้วมาค้นพบศิลปะในตัวคุณ